ทีนี้เราก็ต้องปรับปรุงค่ะ ปรับปรุงที่สมุดรายวันทั่วไป เราจับคู่สิคะสิ่งที่ถูกคืออะไรคะ เงินสดถูกไหม ระหว่างตัวที่ถูกกับตัวที่ผิด
เงินสดถูก
ตรงกันแล้ว
ดังนั้นตัวนี้ไม่ต้องแก้
ภาษีขายนะคะ
ภาษีขายถูก
ถูกแล้ว
ไม่ต้องแก้
ที่เหลือมีตัวตรงกันอีกไหม ไม่มี
โอเคไอ้ที่ผิดล้างรายได้อื่นออกเลยไหม
ใช่ค่ะ เราก็จะเดบิตรายได้อื่นล้างออก ปรับปรุงนะคะ 20,000
มันก็จะหมดแล้ว
ค่าเสื่อมราคาตัดออกหมด
ค่าเสื่อมราคาสะสมไม่เคยลงก็เดบิต
ไม่เคยลงก็ลง ลงด้านเดบิต
ค่าเสื่อมสะสม27499
ค่ะ เครื่องจักรยังไม่ลงก็ลง ด้านเครดิต 27,500 ล้างออก แล้วก็
เกิดกำไรขาดทุนด้วย
ใช่ค่ะ 19999 นี่คือปรับปรุงบัญชี ขายทรัพย์สิน